ไปหาอาบน้ำแต่เว็นลูก มันหนาวเด้ อาบแล้วก็แล้ว แกงบวบใส่ปลากระป๋องแซ่บๆ ใส่เครื่องแกงลงไป อย่าใส่น้ำหลายเด้อครับเด้อ ใส่นิดเดียว เพราะว่าเดี๋ยวน้ำบวบเพิ่นก็ออกครับ ปลากระป๋องครับ ใส่ลงไปเลย ง่ายๆ ครับผม น้ำปลาร้าหน่อยหนึ่ง แป้งนัวครับ บ่มักบ่กินบ่ต้องใส่เด้อ น้ำปลา น้ำคือสิน้อยโพด ซิมรสชาติครับผม โอเค แซ่บพอดีครับ กะว่าบวบสุกแล้ว ใส่ผักอีตู่ลงไป เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผม แกงบวบใส่ปลากระป๋อง มากินข้าวแลงนำบ่าวกึ่มเด้อพี่น้องเด้อ ซดแซ่บๆ นำกันฮ้อนๆ อยากกินบ่ อาหารอีสานบ้านเฮาง่ายๆ ครับผม เฮ็ดง่ายแกงง่ายกินง่ายๆ ครับ พาซดฮ้อนๆ แซ่บๆ คือสิได้ซดแต่น้ำก่อนล่ะ เพราะว่าแกงบวบ ตอนบวบเพิ่นบ่เย็นง่ายเด้อครับ กินซุ่มสี่ซุ่มห้าเดี๋ยวปากพอง ลองดู ฮ้อนส่ำใด พอได้อยู่ หอมผักอีตู่ นะ